เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ล็อกข้ามหมดนี่ คุณ ล็อกข้ามอยู่บ่
ขามเบิดขามเบิดเพื่อน สองฟังเลยขามเบิดสองฟังเลย
เฮ้ย ห้ามดึงเน็ตห้ามดึงเน็ต
ตลอดตลอดจับไปรอดตลอด
เออจี้ซาเล้งอย่างเดียว ซาเล้งยังไม่ได้ นั่นละจี้ซาเล้งกันละ นั่นละจี้ซาเล้งจี้ซาเล้ง
อะไรเริ่มไม่ข้ามแล้ว
ได้ผลได้ผล
ไม่ฝนสีมากบน
จี้ซาเล้งเลย เออ กระเทือกกระเทือก ซาเล้งซาเล้ง ซาเล้งอย่างเดียวเลยตอนนี้ เออจี้ซาเล้งอย่างเดียวเลย บอกซาเล้งเก้บอก แล้วบอกข้ามหัวบอก
0-4ครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ ซาเล้งซาเล้ง นั่นแหละ ห่างแล้วห่างแล้ว
เล่นไหนก็ได้ไหนก็ได้น้องๆเลย สองคนนี้ใช่ไหม สองคนนี้
ลูกแรกบักงามไหม
ไม่เตะพันนึงเตะพันนึงเตะเลย เราเตะพันนึง เราเตะ100 100
ดีดีดี
เราเตะพันไปเลยเตะถ้าเขาจะสู้ถ้าเขาสู้ก็เตะพันเลย โอเค
สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาชม ก็ทักมาได้ครับ อันนี้ครับสกอร์ 3-3 ครับ
พันเป็น1,100ไปค่ากรรมการค่าสนามไปเลย ไม่เขาจะเตะหรือเปล่าล่ะ ไม่เขาจะเตะหรือเปล่า เขาจะเตะหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวนี้ให้ ถ้าจะเตะก็พร้อมแล้วดูทางนี้สู้เปล่า
สนามเดียวกับพ่อนี่ นะ
จี้ไปจี้ไปทีเดียวละ แหมกระทืบใส่ซาเล้งแหม กระทืบใส่ซาเล้งเลย
500 500 เตะเกม12 เกม12
เอาละ หาซาเล้งอยู่
13
ไอ้ ก็จะไปเที่ยวมาแต่ถึงมา
4-2
มีแต่พันไม่พูดเลยไหม มีติดพันนมพันหน่อยไหม
มีอยู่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 
โอ้ยกินอย่างเดียวเลยทั้งหนึ่ง
เดี๋ยวน้องเขาจะขอเตะเกมละ500ค่าสนาม50 บาทต่อเกม ไปดูไหมล่ะ
คุยไปคุยกันฝั่งนู้นแล้ว
ก็ไม่ใช่เบิร์ดแล้วบอก ก็ไอ้ช่วย
พี่อยากต้องไปคุยกับเขาแล้ว
ออกไปแล้วครับ5-2
ยอดอีกแล้วแม็กยอด นั่นน่ะ
อ๋อได้อยู่ แต่ถามเราได้เตะเปล่า เดี๋ยวบอกเขา ก็เดี๋ยวค่าสนาม50 บาทนะเกมละ50
ได้ก็คุยเขาแป๊บเดียว เกมจบเลยยาว
กับข่าว
เออมันจะกลับมาเดี๋ยวคือไม่เสียงแค่นอก
ฟังไม่จุ้ง โอเคโยต้องเตะ500
ออกเร็วขนาด
ก็ขอต่อคิวเลยนะ
เอา 7-2
จองคิวไว้ยัง
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวคู่ต่อไปเพื่อนบ้านขอเตะนะครับ550ขอเตะ 500
จองคิวไว้เลยต่อทีมนี้เลย
เพื่อนบ้านขอเตะ บอกแล้ว
ต่อทีมนี้เลย
เอาคุณ คู่ต่อไปแถวเพื่อนบ้านเตะนะ550ค่าสนาม50 บาท บอกแล้ว
หาตังค์เข้าสนาม
พอมันกลับเราก็เตะแล้ว
ไปมึงได้แต้มนะมึงได้แต้มมันนะ
8-3
เฮ้ยกูดี ว่าทันว่ะ
ทัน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 
โอ้ได้
โอ้